สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา มาดูความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของคนที่คุณรัก ใครก็ได้คนที่คุณรัก เขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน มันมีปัญหาเขาจะเลือกเดินจากไปหรือเขาจะเลือกรักษาเราไว้ เขามองเรายังไง ความรู้สึกที่เขามีต่อเราจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่ อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ มา มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุแรกทำเป็นรายธาตุนะจ๊ะ มาดูความรู้สึกของเขาก่อน ความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกอย่างไรแท้จริงในใจ เขาโกหกอะไรเราไหมโอ้โห ให้เจ็ดดาบ ถามว่าเขาโกหกอะไรเราไหม ขึ้นมาเจ็ดดาบเลยนะจ๊ะ ความช่วยเหลือเกื้อกูล เขารู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่ ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนทำใจไว้แล้ว เดี๋ยวเราว่าโอ้แม่เจ้า อืม ความรู้สึกที่เขามีต่อเรา มันเป็นความรู้สึกรักไหมใช่ มันเป็นความรู้สึกรักค่ะ แต่รักเนี้ยมันมองถึงความรักที่ไม่ได้เป็นความรักที่ ที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะมีไพ่ของเจ็ดดาบเขายังโกหก มีอะไรที่เขาโกหก ที่เขาหลอกลวง มีอะไรที่เขาปิดบัง มีอะไรที่เขาไม่พูดความจริงกับเราอยู่ไหม ลองทบทวนดูนะจ๊ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น Temperance ราศีธนู ราศีธนูน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ The Lover เมถุน ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่ บางครั้งเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้น ไม่บอกความจริงกับเราค่ะ การไม่บอกความจริง การไม่พูดความจริง แต่สิ่งที่เขาพูดความจริงคือเขารักคุณนะ แต่มันเป็นความรักแบบไหนล่ะ มันมีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่เป็นความรักที่ไม่สามารถเลือกได้ เขาอาจจะยังไม่ได้เลือกเราไหม เขาอาจจะดูดูเราไปก่อนไหม เขาคุยหลายคนไหม เขาอาจไม่โสดไหม อันนั้นคุณรู้นะจ๊ะไฟ เมษสิงห์ธนู คุณรู้สถานการณ์ดี เขารู้สึกยังไงกับเรา บางทีเขาอาจจะอยากได้อะไรจากคุณ เช่น การ support ใจ การมีคุณอยู่ในชีวิต มันทำให้เขารู้สึกมีความสุขอบอุ่นในหัวใจ เออ เหมือนอยากมีคุณไว้อะ รักน่ะมันมีความรักอยู่ แต่รักแบบไหนล่ะถึงเลือกไม่ได้ เลือกที่จะทำอะไรไม่ได้ เลือกที่จะ เลือกที่ทำไมเราไม่เป็นตัวจริง ทำไมเราไม่เป็นตัวจริง ทำไมเราไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือก เลือกไม่ได้ หรือไม่อยากเลือก นะจ๊ะ ใช่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่ มีที่มาที่ไปไม่มีความไม่มีสถานะ ความสัมพันธ์ที่เราสองคนไปแบบเรื่อยๆค่ะ ไปแบบเรื่อยๆไม่มีสถานะว่าเราเป็นอะไรกันสิ่งที่เรารู้แก่ใจทั้งคนทั้งคู่คือเรารักกัน เรารักกัน เรารักกันพรหมลิขิตทำให้เราสองคนยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แต่พรหมลิขิตก็ต้องพรหมลิขิตบอกว่าเราจะต้องทำใจยอมรับปรับอารมณ์กับความสัมพันธ์นี้ถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ บางทีก็พยายามทำใจยอมรับกับเงื่อนไขต่างๆในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วนะจ๊ะอืม เหนื่อยนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยในหลายๆครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้จะเหนื่อยจากงานเหนื่อยจากความรู้สึกเหนื่อยจากสถานการณ์ที่เป็นเหนื่อยจากปัญหาต่างๆแต่คุณวางลงได้ไหมไม่ได้ คุณวางเขาจากหัวใจไม่ได้ เออ คุณทำอะไรเหมือนเหมือนตัวคุณเองอะทำอะไรไม่ได้เลยกับสถานการณ์นี้นะคะ อืมบางคนอาจจะรู้ทั้งรู้ว่าเราเป็นแค่ตัวเลือกก็ได้เราอาจจะอยู่ในตัวเลือกเราอาจจะอยู่ในเงื่อนไขพันธะสัญญา เราเหนื่อยนะแต่เราก็รู้สึกถึงการเลิกรักไม่ได้เลย เราเลิกลาไปหลายครั้งแต่เราไม่สามารถเลิกรักคนคนนี้ได้ พรหมลิขิตค่ะ พรหมลิขิตอาจจะทำให้คุณสองคนได้มาเจอมาเจอกันพรหมลิขิตอาจจะนำพา ดวงวิญญาณสองดวงให้มาเจอกันแต่พรหมลิขิตมาบอกว่าณตอนนี้คุณกับเขาเป็นแค่พรหมลิขิต อืม เกิดมาได้รักกันได้ ได้มีความผูกพันกันมีอารมณ์หลากหลายร่วมกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณสองคนจะเลือกกัน อืม มันเลือกไม่ได้ อืม นี่คือความรู้สึกของเขา อืมมันก็เหนื่อย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันก็เหนื่อย เหมือนเขาอยู่กับเงื่อนไขเหมือนเขาอยู่ในบางสิ่งบางอย่างอยู่ในภาระจำยอมจำใจจำทนเพื่อความมั่นคงของฐานะของชีวิตเงิน บางทีมองในไพ่เนี้ยมองในไพ่เนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ย อาจจะอยากได้อะไรจากคุณสักสิ่งอย่างเช่นความรักความใส่ใจความรักความใส่ใจความรู้สึกของความสบายใจการอยู่กับคุณแล้วเขาอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากๆเขาอาจจะอยู่แล้วเขามีความสุขกับความรักกับคุณ เออ แต่ความสุขนั้นมันไม่ใช่ทั้งหมดมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตความสุขนั้นมันก็ต้องมองถึงงานที่มั่นคงเงินที่มั่นคงชีวิตที่มั่นคงด้วย อืม หรือบางทีคนคนนี้เขาอาจจะเลือก เลือกเงินเป็นความมั่นคงของชีวิตเขาก็ได้ เลือกงานเลือกเงิน เลือกสิ่งที่ตอบแทนให้ชีวิตเขาเกิดความมั่นคง แต่ความรักนั้นเลือกไหมไม่เลือก ไม่เลือกความรักค่ะ อืม อ่ะ เขาจริงจังจริงใจกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน เขาคนนั้นของคุณจริงจังจริงใจกับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน อืม มันมองถึงความจริงจังจริงใจและไม่จริงจังจริงใจค่ะ อืม ทำไมล่ะ เพราะว่าคนที่เป็น The Magician เนี่ยเป็นคนฉลาด เป็นคนใช้คำพูดหวานล้อม ให้คนบางคนได้หลงไหล ใช้เสน่ห์ ใช้ความรู้สึกของคนอื่นเป็นสะพาน ถามว่าเขาจริงจังจริงใจไหม ใช่ มีความจริงจังและจริงใจ ถามว่าเขารู้สึกบางคนนะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตซึ่งกันและกัน แต่คนเก่าๆในชีวิตซึ่งกันและกัน ถ้ามองอีกแบบหนึ่งเป็นคนเก่า แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนเนี้ย เขาใช่คนเก่าไหม เขาใช่คนเดิมไหม เขายังโสดเหมือนเดิมไหม นิสัยเขายังคงเดิมอยู่ไหม ถามว่าเขาจริงจัง กับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน เขามองถึงความผูกพันค่ะ คุณสองคนน่าจะมีความผูกพันกันมายาวนานมาก จนเขาไม่สามารถลืมความผูกพัน ลืมความดี ลืมความรักที่เคยมีร่วมกันได้ เขาคิดถึงวันเก่าๆที่เราเคยมีความสุขร่วมกัน เขาจริงจังจริงใจกับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหนหรอ อืม อาจารย์มองว่า <coughs> เขาไม่ได้จริงจังและจริงใจกับความสัมพันธ์นี้มากสักเท่าไหร่ มันมองถึงความจริงใจที่เป็นคนเก่าๆ อาจจะไม่ได้หลอกคุณหรอก อาจจะไม่หลอกคุณหรอก แต่ อาจจะแค่อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ คำพูดของเขา หรือการกระทำของเขา เขาอาจจะแสดงออกมาถึงความรักคุณจริงๆ ความต้องการอยากมีคุณจริงๆ แต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมล่ะ มันมองถึงโอกาสในความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะจริงจัง จริงใจกับคุณได้ไหม ไม่น่าได้ เขาไม่โสดแล้วหรือเปล่า เขามีใครข้างกายแล้วหรือเปล่า เขาไม่ได้เป็นคนเหมือนเก่าก่อนที่เคยดีต่อกันหรือเปล่า เหมือนเขาอยากมีคนสองคนไว้ในมือ อีกคนสร้างความมั่นคง สร้างเงินสร้างทอง สร้างหน้าตาทางสังคม สร้างความสุขในสังคม แต่อีกคนนึง แต่อีกคนนึงอาจจะมองว่า อาจจะมองว่า เป็นคนเติมเต็มในเรื่องของจิตใจ มันต้องแบ่งเป็นสองประเด็นนะคะ ความเติมเต็มในด้านจิตใจ ความเติมเต็มในด้านเงินทอง แต่เขาอยากมีไว้ทั้งสองอย่างเลยนะ ถามว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แค่ไหนเนี่ย มันก็จริงใจนะ ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ได้ จริงใจหมายถึงว่า พากันไปแบบที่เขามีคนอื่นและคุณยอมรับได้ ไม่สร้างความร้าวฉาน ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่สร้างความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปกันแบบสองสามคนอะไปกันแบบนั้นอะ และคุณจะจะต้องยอมรับในการไปแบบนี้ได้ เขารู้ว่าจริงๆแล้วอะ เขารู้ว่าจริงๆแล้วอะ มันไม่สามารถจะคอมมิตถ้ามองถึง ถ้ามองถึงการแต่งงานการมาอยู่ร่วมกัน การแต่งงานการมาอยู่ร่วมกันไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเป็นความรู้สึกว่าคุณจะเดินเคียงข้างเคียงคู่เป็นคนคอยให้กำลังใจเป็นคนคอยหวังดี เป็นคนที่มีความประสงค์ที่เราเรามีสิ่งดีๆให้แก่กัน ได้ แต่ถ้ามองเป็นครอบครัวไม่น่าได้แล้วค่ะในความสัมพันธ์นี้จริงจังกับความสัมพันธ์จริงจังว่าอยากได้คุณเคียงข้างไปด้วยเคียงคู่ไปด้วยแต่เขาไม่ได้จริงจังในความรู้สึกว่าเคียงข้างเคียงคู่คุณเป็นแค่คนในเดินเดินไปในทิศทางที่ขนานกันไหม เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเขามีลูกแล้วหรือเปล่า อืม เพราะฉะนั้นเขารู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่า ว่า เขาไม่ได้เลือกคุณตั้งแต่แรกคุณคือไม่ได้คำตอบคุณคือไม่ได้คนที่เขาจะจะเลือกแต่คุณคือคนที่จะคอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมคอยทำให้เขามีความสุข แต่เขาไม่ได้เลือกเรา เขาอยากได้วันเก่าๆคืนมา ความรู้สึกเก่าๆวันเก่าๆแต่เขาอาจจะไม่ใช่คนเก่าแล้วนะ อืม อืม ถ้ามองถึงความจริงใจของเขาที่มีต่อคุณน่ะเขาก็เขาก็พูดจริงนะว่าคุณเป็นคนที่ดูแลเขาได้ดีที่สุดตั้งแต่เขามีใครมาก็ตามดูแลได้ดีที่สุดเหมือนใครเป็นคนจิตใจดีเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนนิสัยดีเป็นคนช่วยเหลือตัวเองเก่งเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ คือ ดี เอ็ม Press เนี่ยที่สุดของเขาแล้ว คุณอยู่กับเขา อาจจะดูแลเขาตัดเล็บตัดผม ทำซักผ้าถูบ้านเอาอกเอาใจหาข้าวให้กิน ลักษณะของคุณเป็นคนที่ดูแลเขาดีที่สุดแต่การดูแลได้ดีที่สุดนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลือกเรา เป็นคนดีไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะเลือก คนดีเป็นคนดีที่เธอรักแต่เธอเขาไม่ได้เลือกไง เพราะฉะนั้นระหว่างความ ความความรักกับคนที่เขาเลือกมันต่างกัน ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะไฟ ใช่ทำไมเป็นอย่างนั้น ไม่เลือกจริงๆนะ ถ้าจะมองว่าสุดท้ายบั้นปลายในชีวิตเนี่ยโอเคฉันตั้งธงละฉันจะเลือกเธอเป็นแม่ของลูกฉันจะเลือกเธอฉันจะใช้ชีวิตร่วมกับเธอบั้นอ่าฉันจะกลับมาดีกับเธอฉันจะเอาวันที่มีความสุขเก่าๆกลับคืนมาฉันจะแฮปปี้กับเธอไม่ใช่ มองดูไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นความ มันเป็นความจริงใจ ที่เขาไม่ได้หลอกเราว่าเขารักเราจริงๆเขาอยากได้เราจริงๆแต่มันเป็นความจริงใจที่ดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยเพราะว่าถ้าเขามีตัวเลือกอยู่แล้วเนี่ย คุณเขารักคุณมากแค่ไหนแต่เขาบอกว่ามันเป็นคำกล่าวอ้างว่ารักแต่ทำไมไม่เลือกอะรักแต่อยู่กับอีกคนนึงเหรอรักแต่ แต่เหมือนกับความรักของเขาทำร้ายเราหรือเปล่า เขาก็แค่คิดนะ เขาก็แค่คิดไว้ในใจ ว่าเราวันหนึ่งสมมติว่าวันหนึ่งในวันข้างหน้า ในสถานการณ์ในวันข้างหน้า เราอาจจะเขาอาจจะให้ความหวังคุณว่าเราจะกลับมาคอมมิตว่าเราจะกลับมาสานสัมพันธ์ว่าเราจะรักกันเหมือนเดิมอาจจะเป็นคำนี้ก็ได้ที่ทำให้คุณอยู่ตรงนี้ทำให้คุณต้องทนกับสถานการณ์ทำให้คน ให้ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด ถ้ามองถึงความสัมพันธ์กับคนคนนี้สุดท้ายปลายทางเขาเราไม่ได้สานฝันแต่ถ้าถามว่าการเติมเต็มความรักได้ไหมได้ เราสามารถจะอยู่กันแบบทุกๆบ้างสุขบ้างเติมเต็มเดี๋ยวทะเลาะกันบ้างเดี๋ยวทะเลาะกันก็ยังยังง้อกันไปง้อกันกลับยังไปไปกลับกลับกันอยู่แบบนี้ได้เติมเต็มสำหรับชีวิตแต่คุณต้องถามว่าชีวิตเนี้ยคุณอยู่กับคนคนนี้คุณมีอนาคตไหมคุณอยากได้คนของคุณคุณอยากได้ความรักกับใครสักคนที่เขาสามารถเลือกคุณได้เป็นครอบครัวกับคุณได้ถ้าคุณต้องการแบบนั้นตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ได้แต่มีใครบางคนเคียงข้าง เคียงข้างเป็นเส้นขนานไปแบบนี้อืมก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะอยู่ตรงนี้หรือจะเลือกมองหาที่ใหม่หรือจะมองคนใหม่ๆหรือจะยอมทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้เนิ่นนานไปโอเคไหมจ๊ะอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ